โอเคครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ ตัวใหม่เข้าซะแล้ว เข้าซะแล้ว ดูรายละเอียดกัน นี่ครับ อย่างที่ผมเดาครับ ก็ไม่รู้หลังจากนี้ว่าอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ ก็คือตัวใกล้มันจะโหดกว่าตัวไกล เพราะตัวไกลมันได้รับการปกป้องจากตัวใกล้ไง เขาคงแบบให้มันเบาๆก่อน เพราะถ้าตัวตัวไกลโหดมันก็คือแบบจะไร้เทียมเทียมทานไง มันก็ต้องหาตัวโหดโคตรๆมาแทน แต่ตัวแนวหน้ามันต้องรับ damage รับอะไรทุกอย่างมันก็ต้องให้โหดตั้งแต่ต้น เพราะไม่งั้นก็จะไม่สนุก ถ้าตัวแนวหน้ามันไม่ไม่เท่อะประมาณนั้น อืม คิดยังไงคิดว่ามัน มันต้องมันจะตายไวไง มันก็ต้องทำให้เก่งก่อน จะได้อยู่ในฉากนานๆ จะได้เห็นความสามารถมัน ไม่เหมือนตัวแนวหลังที่ยืนอยู่นานกว่าตัวแนวหน้าอยู่แล้ว เพราะต้องแนวหน้าไปก่อน โอเคครับ พลังครับ โจมตีธรรมดานี่มันรู้สึกว่า อ่ะ ถ้าแสงระยะใกล้นะ พลังตัวมันก็ skill แรกรู้สึกกากๆครับ เขาลดความแม่นยำเราก็ไม่ค่อยใส่ใจกับความแม่นยำอะไรพวกนี้นะ จะ LINE Rangers หลักก็เถอะ ไม่ค่อยสน อ๋อ มันมีตีแม่นใช่ไหม skill แม่นมีโดนแน่นอนใช่ไหม ก็อาจจะมีมาในหลังๆนะ แต่นี้ก็ลดแม่นยำ ซึ่งปกติเราก็ใช้ skill แม่นยำนี่ไม่รู้รวม skill ด้วยหรือเปล่า หรือ skill โดนแน่นอน นะ มันคนละเกมนะ เอาเกมนี้ skill อาจจะโดนชัวร์ๆแน่นอน แต่ตีธรรมดาอาจจะ มีพลาดบ้าง โอ้ แต่ถ้าลดแม่นยำไปบวกกับไอ้ที่เน้นหลบหลีกอะไม่น่าจะตีโดนเลยเลยนะ โหดเลยนะ และพลังโจมตีหายไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ skill มันไม่มีหลบครับ ในเกมนี้ตอนนี้นะ คือเมื่อไม่มีการหลบก็โดนเต็มๆ โดนชัวร์ๆ จะไม่มีลบดี debuff ด้วยนี่นะ อ่า อย่ายืดดีกว่า รีบๆ เดี๋ยวคลิปตัดอีก skill สองครับก็ เออ รับ รับ damage แทนเพื่อนครับ เขาเรียกอะไร เมื่อเพื่อนถูกโจมโจมตีเพื่อนโดนตีแสนหนึ่งก็มาเข้ามันแทนแสนหนึ่ง น่าจะประมาณนี้นะ ยังไม่ได้ดูเลย เพิ่งมา เออ ผมมาเข้า ไอ ดี นี้แล้วเลือดมันเยอะหน่อย ไอ ดี นี้มันค่อนค่อนข้างไปไกลแล้วไง เมื่อกี้ไปเปิดตัวเด็กแล้วมันโอ้โห ทำไมอ่อนจังวะ จะไปชนใครเขาได้ พอมาดู ไอ ดี นี้ โอ้โห เลือดไม่ไม่ธรรมดา งับรับ damage แทนแล้วก็ลดความเสียหายด้วย ก็คือ damage มาแสนก็ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่น เป็นเวลาเจ็ดวิครับ ก็สิบสองวิ รับไปแล้วเจ็ดวิ ก็มีเวลาไม่รับแค่ห้าวิ โอ้โห เพื่อนไม่น่าจะตายเลยล่ะ ส่วน passive ครับ ก็ดีครับ เมื่อ เมื่อติด skill นี้อ่ะ skill นี้ก็มาต่อเลย ก็สร้าง barrier ดูดรับดูดซับความเสียหาย ก็เพิ่มโล่เลือดมาด้วย อ๋อ แต่นี่ไม่ไม่ฮิวเลือดนะ แค่เพิ่มโล่เลือดเฉยๆ เป็นเวลาอีกเจ็ดวิด้วยครับ ก็เพิ่มความถึกสุดๆนี่แหละ ก็ใส่เพิ่มเลือดไปเยอะๆครับ มีแววอยู่แค่นี้แหละ แต่อาจจะได้ใช้พวกเกราะเยอะๆด้วย เพราะบางทีบางคนก็ไม่น่าจะเปิดได้ ไอเทมที่เพิ่มเลือดนะ มันสุ่มค่อนข้างมั่วๆครับ อ่ะ เปิดกันดีกว่า สรุปอันนี้ต้องมีไหมมึงอย่างน้อยก็ต้องมีติดตัวไว้บ้างแหละ อืม ผมจะเปิดเท่าไหร่ ผมไม่เปิดเยอะครับ ผม ผมไม่แน่ใจ เพราะผมไม่อยากให้ใครมารับ damage แทนตัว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 นี้ครับ เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะตัวนี้มันต้องเลือดน้อยไง ถ้ามีตัวมารับ damage แทนมัน มันก็ไม่ได้ขวาดเขาเขาเขาก่อนนะนะ มันก็ไม่จะไม่ passive จะไม่นั่น มันก็จะตัดทางกัน ทีแรกผมก็กะจะเหมาเปิดให้ทั้งหมดนั่นแหละ แต่พอเป็นอย่างนี้แล้วก็อาจจะเอาแค่ บวกหนึ่งอะไรเงี้ย ไป แต่ ไอ ดี อื่นที่มีงบก็อาจจะเอาโอ้มันก็ไม่น่าเต็มอยู่นะ อืมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปิดแบบออกตัวแรกๆแล้ว โอ้โห ใสๆเลยครับ มาใช่ครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ ออกไปงี้คุยกันได้ครับ ได้บวกหนึ่งแล้วครับ แต่อย่างที่บอกอะมัน มันไปขัดกับไอ้ตัวหลักไง มันก็เลย เออ เสียดายว่ะ เสียดาย skill มันขัดกัน มันมารับ damage แทนกัน แต่ที่จริงมันก็อยู่ด้วยกันได้ แต่ผมว่ามันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ไง มีอมอมมีอมตะเจ็ดวิแล้วเราก็ไม่อยากให้อะไรมาแทรกหรอก โอเคครับ บวกบวกหนึ่งนะครับ แต่ก็อาจจะมีอย่างอื่นมาเสริม ทีหลังเพราะตั๋วก็เหลือไม่รู้ตั๋วเก็บดองไปได้หรือหรือเปล่านะ อืม แต่เมื่อมันเปิดรวมกันนะ งั้นก็ดองไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวไปลองบวกแล้วใส่เกียร์กันครับ ผมผมใช้แค่สามทีมแล้วทีมนี้เอาไว้เก็บไอ้นั่น เออที่คนทุกคนทำกันนี่แหละ เพิ่มคิวรับคิวมอนอ่า ทีมสองนี้ไว้ลุยด่านพิเศษไอ้อันนี้แหละ ดูซิผมจะมีตัวอะไรไปใส่บ้าง มันโอ้กด กดไม่ติด โอ้อยู่ล่างสุด อืม ติดตั้งทีม B ใช่ไหมถูกต้อง โอ้โหติดตั้งอะไรอะไรดีเอาเป็นตัวพระเอกไปแล้วกัน อัปเกรดครับอ๋อเลือดเยอะจริงครับ มันอยู่ที่ไอ ไอดีจริงครับ ไอดีตัวเด็กผมเลือด โอ้ย เห็นแล้ว ชน ชนใครได้วะ ลืมเลื่อนขั้นก่อน โอ้แต่เขาบวกเยอะจริงครับ อย่างน้อยก็มี skill ครบแล้วครับทีนี้ จะไม่ใส่เกียร์แล้วเลือดหก หก บี ไปนะ เฮ้ยผมทำ damage บอสได้ถึง C C ละ อวด ไม่รู้อวดได้ป่ะ อวดตัวเอง เพิ่งถึงครั้งครั้งแรก อันนี้ก็เราก็เอาเลือดเยอะๆนะ ไม่น่าจะเน้นโจมตีเพราะมี skill โจมตีแค่ skill เดียว เราจะไปแย่งอันนี้ป่ะ อ๋อ เลือด สี่สิบสี่ เอ อยากได้เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์สินะ เราต้องเอาเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่มีเลยเหรอ สามสิบเปอร์สิบหก สี่เอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบ ค่อนข้างแย่ ยี่สิบสี่ มีอยู่อันเดียวแล้วนะ นี่ครับมันก็หลายๆคนก็คงจะเจอปัญหานี้คือแม่งไม่ออก สุ่มจนเกียร์เต็มอะไม่ออก ไม่ออกดีๆมาให้ อันนี้น่าจะเยอะอยู่มั้งคุณเลือดเพิ่มเลือดแสนสี่ ถ้าตอนหัดเล่นใหม่ๆแล้วมันได้ขนาดนี้ตัวชนเรา เก่งลืมโลกเลย เลือดหนึ่งสามหนึ่ง โอ้เลือดก็ป้องกันเนอะ เลือดเก้าสิบสี่ หนึ่งสองหนึ่งโอ้อันนั้นแรงกว่า แต่อันนี้เน้นป้องกันเลย ไปเอาอันนั้นแล้วนะ หนึ่งสามหนึ่งป้องกันสามหกหลบหลีก ไม่น่าได้เป็นตัวหลักอะแต่มันเท่นะ อันนี้ก็มีเพิ่มพลังชีวิตใช่ไหม อันนี้เพิ่มหลบหลีก เจ็ดสิบหก โอ้โห ร้อยสิบห้า เอาใส่ป่ะ อืม อยากให้มันชนบอสได้โหดๆจังเลย เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสี่ มันแปลกๆป่ะ อ๋อ เมื่อกี้เราเทียบตอนเลือดมัน เล่เลเวลมันสอง สอง สองร้อยไง มันก็เลยดูเยอะ อันนี้เลเวลจริงก็ได้แค่นี้แหละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด อันนี้จอแคบหน่อยนะ แท็บเล็ต โอ้ น้อยกว่าตัวนี้ อ๋อ อันนี้มันบวก บวกสาม เอ๊ะแต่เท่ดีว่ะ เท่ป่ะวะ ก็เท่แหละ อือหือ พันห้า สะดุ้งเลย พันห้า น้องไหวป่ะ พันห้า ไปลุยกันครับด่านมาด้วยครับ ลืมดูว่าด่านมันหมดครับ ไม่ค่อยได้ลงด้วย โอ้โห ไม่น่าผ่านนะ เอ้ย ต้องจัดทีมอันนี้ด้วยนี่ว่า สิบห้าเปอร์ อืม ตัวอะไร มูลดุริยางค์เหรอ ไม่ใช่ดุริยางค์ แล้วก็ ยู อี แล้วก็ตัวยั่ว โอ้ ปวดหัวแล้ว เมื่อกี้ผม อ๋อ ผมจะเอาเมลิโอดัสมาไง ยู อี มูลดุริยางค์ <laughs> มูลดุริยางค์ใช่เหรอวะ เฮ้ย เรามีป่ะนะ เฮ้ย ต้องมีดิ เออ ก็มี แต่มันไปอยู่ไหนอะ อัพตัวล่างๆขึ้นมาเยอะไปหน่อย อ๋อ เราไม่ได้บวก ก็เลยจะดูกาก ก็ใส่พวก ยู อี ก็ได้ ยู อี ก็น่าจะกาก เออ ก็ยังดี อ๋อ หนึ่งสี่ศูนย์ เออ ไม่ค่อยอยากใช้ไอ้นี่เท่าไหร่ครับ เหมือนเน้น พี พี อ่ะ เพราะเวลาไปลุยด่านอะไรเงี้ย มันยั่วแล้วมันก็ไม่ได้ มันสุดท้ายก็ต้องกลับ กลับมามาฆ่า มันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะขนาดนั้น อ่ะ ไป โอ้ ไม่ต้องเพิ่มโล่หรอมั้ง หรือลองเพิ่มโล่ดู อืม ลอง ลอง ลองได้ เพราะเราจะลุยด่านยากครับ ดูซิว่าจะตายยากไหม อ่ะ เร็วหน่อย สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปตัด แต่คลิปตัดก็ขออภัยนะครับ ดูเท่าที่เห็นแล้วกัน ไหวป่าวะ อืม อ๋อ เมื่อกี้แค่ แค่โล่ครับ อ๋อ ไม่ไหวอยู่ดีนะ มันโหดเกิน มันไม่ใช่ระดับที่เราสู้ได้เลย ห่างชั้นกันเกินไปนั่นแหละ อ่ะ มา อันนี้ก็น่าจะผ่านสบายครับ อ๋อ มีโล่ก็ไม่น่าจะโดนเดเมจด้วยนะ ไม่น่าจะตายอะ เลือดไม่ลดเลยมั้งนะ ดูดิ ห่าง ห่างชั้นไว้ ต้องไปลุยด่านอื่นละ อืม ตีบอสก็ตีไปแล้ว อ๋อ มีด่านทั่วไปนี่ อืม ฮึบ ไม่น่าจะได้ลง เก็บไปหมดแล้ววันนี้ทำ quest ไว้ <laughs> เหลืออะไรบอสก็ตีไปแล้ว พี พี อ่ะ challenge โอ้ challenge ขี้เกียจจัดทีมครับ มาประลองสักทีอะ หาพลังสูสีแล้วกัน อืม มันไม่ได้ละ พลังห่างเยอะเลย อ่ะ ยี่สิบแปดเนี่ย โอ้โห จ่ายสามร้อย ไม่เอา <laughs> เปลืองโคตร อ่ะ งั้นไปลองลุยด่านล่าสุดนะ อ่ะเดี๋ยวซิจะทำให้ผ่านไปได้หรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวติดแล้วผมก็ทิ้งไว้เลยครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยถึงจะกลับกลับมาแก้ทีหนึ่ง อืม โอ้โห มันก็ไม่เท่าเมลิโอโอดัสโอ้แต่มันติดโล่นี่ติด buff นะ เพราะสุดท้ายมันก็รับ damage อยู่คนเดียวอยู่ดีนะ มันก็เอาไว้แก้ทาง พี พี ครับ มากกว่านะ พี พี เพราะยังไงมัน skill โจมตีตัวหลังไง ถ้าเป็นด่านปกติปกติก็ damage ธรรมดา หรืออาจจะเป็นด่านบอสครับ ตีบอส ยิ่งบอสในกิลด์โอ้ skill โหด แต่ก็ถือว่าชนได้ครับระดับหนึ่ง ก็เอาไปปรับเปลี่ยนกันดูครับว่ามันจะเข้ากับระบบทีมประมาณไหน ดีครับทีมมีหลากหลายครับมีตัวแท้งมีตัวชนเยอะแยะเลย แถมค่อนข้างเท่ด้วยอ๋อแค่นี้แล้วกันครับ ขอให้โชคดีในการเปิดครับ